เฮ้ยของโปรดวันนี้จะซัดให้เรียบเลย น้ำมันดีกว่า ชื่นใจจริง คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน อืมโอ้ยเสียดาย
อุ้ยตายอุ้ยตาย เออทำไมหนูกินทั้งของมันของเค็มจานเบ้อเร่อขนาดนั้นล่ะ
โอ้
รู้ไหมว่ามันก่อให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี ได้ด้วยนะ เช่นเบาหวาน ไต ความดันโลหิต ไขมันอุดตัน โรคอ้วน
โหพี่เนี่ยของอร่อยทั้งนั้นพี่ไม่รู้อะไร
อร่อยยังไม่เถียง แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ลองกินเมนู healthy ไหมพี่จะทำพอดีเลย
มันจะอร่อยสู้อันนี้ได้ใช่ไหม
กินกินไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ชิน
อืมก็ฟังดูน่าสนใจดีนะพี่แล้วมันทำยังไงครับ
เมนูวันนี้ขอเสนอโคสลออกไก่ เมนูนี้เนี่ยได้มาจากโค้ชมาอัพผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการงั้นมาเริ่มกันจากวัตถุดิบดีกว่า มีอกไก่กะหล่ำปลีฝอย แครอท โยเกิร์ตสูตร original ไขมันต่ำ ใช้แทนน้ำสลัดครีมได้ นี่
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
โหน่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ยขอลองชิมเลยนะ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ฝึกกินไว้เยอะดีต่อสุขภาพ ดีกว่ากินอาหารหวานมันเค็มมาอีก เชื่อพี่เถอะ ลองกินอาหารสุขภาพดูบ้างนะ แรกๆมันอาจจะไม่ชินไม่คุ้นปาก แต่เดี๋ยวก็ชิน ระยะยาวดีต่อสุขภาพแน่นอน เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ